Club World Cup champions.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันได้นะครับ ก็ช่วง Blues Today นะฮะต้องบอกว่าวันนี้ข่าวค่อนข้างเยอะนะครับ มีเรื่องของบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นฟุตบอลคาราบาวครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 หลังจากนัดแรกเนี่ยเชลซีแพ้มา 2-3 นะครับ ก็ย้ำนะฮะวันนี้matchday นะฮะลงเตะกันในช่วงเวลาตี 3นะครับ ก็อย่าลืมตื่นมาให้กำลังใจเชียร์เชลซีกันได้นะครับ ก็แน่นอนวันนี้หลักๆ เรื่องของแถลงข่าวค่อนข้างเยอะเลย รวมไปถึงนะตลาดซื้อขายที่ ตอนนี้ต้องบอกว่า deadline ปิดตัว ไปในช่วง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แต่ว่าเรื่องของเอกสารเนี่ย นะฮะทีมสามารถที่จะ ทำได้อีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายดีลที่หลายคนอาจจะงงว่าปิดไปแล้วทำไมถึงยังเซ็นสัญญา ส่วนใหญ่ก็จะติดเรื่องของเอกสารเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยฮะก่อนที่จะไปติดตามข่าวในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Leo ครับ Leo รวมกันมันกว่านะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับกิจกรรมดีๆนะฮะ ก็เดี๋ยววันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ผมจะไปร่วมกิจกรรม 15 ปี FISG ลูกบอลเพื่อน้องครับ แจกลูกฟุตบอล 1,500 ลูก สู่เยาวชนไทยทั่วประเทศ ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนฮะก็เดี๋ยวเราจะประเดิมนะฮะวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ที่โรงเรียนบางปะอินจังหวัดอยุธยานะฮะก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะฮะซูเปอร์สตาร์ไปกันเพียบเลยฮะลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยตูเต้ต้องซุยนะทีมสิงห์บลูคาเฟ่นะฮะรวมไปถึงอินฟลูอีกหลายท่านนะฮะไป ร่วมสนุกกันได้ก็กิจกรรมจัดโดย FISG ครับผู้ให้บริการด้านการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทนะก็จะมีการแจกฟุตบอลถึง 100 ลูกเลยในวันนั้นนะครับก็ในวันงานก็จะมีไลฟ์สดติดตามการแข่งขันกันได้นะใครสนใจอยากจะได้ลูกฟุตบอลแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ลงทะเบียนสำหรับรับลูกฟุตบอลจาก FISG ได้เลยนะครับโรงเรียนไหนมีความประสงค์จำนงที่อยากจะได้ลูกฟุตบอลนะส่วนแฟนสิงห์บลูคาเฟ่ก็ไปเจอกันได้ 9 กุมภาพันธ์นี้ครับที่โรงเรียนบางปะอินนะครับ อ่ะไปว่าถึงแถลงข่าวครับเริ่มกันที่ความพร้อมของเชลซีนะฮะลูซิเนียอัปเดตนะฮะยืนยันว่าตัวที่ไม่พร้อมลงเล่นก็คือเลวายโควิลดาริโอเอซูโกเจมี่กิตเทนที่เจ็บ hamstring นะครับแล้วก็เอสเตบอลวิลเลียนเรื่องของเหตุผลส่วนตัว ส่วนที่รอ confirm เพิ่มเติมก็คือทางฟิลิปยอร์เกนเซนนะครับ ขณะเดียวกันก็มีการยืนยันว่าผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ตัดสินในเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2เนี่ยจะเป็นปีเตอร์แบงค์สนะครับซึ่งเคยตัดสินเชลซี 13 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 เคยแจกใบแดงไป 2 ใบครับในเกมที่โรเบิร์ตซานเชสเจอกับแมนยูแล้วก็กูคูเรย่ากับฟูแล่มนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ บทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับเลียมโรซิเนียพูดถึงสถานการณ์ของเอสเตวัลเขาบอกว่าเขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากด้วยเหตุผลส่วนตัวผมจะไม่กดดันเรื่องการกลับมาของเขาเลยนะครับมันต้องรอให้ถึงเวลาที่เขารู้สึกพร้อมจริงๆเท่านั้น ส่วนเอนโซ เฟอร์นันเดสก็บอกว่าผมอยากส่งข้อความถึงเอสเตวัลครับฝากบอกเขาว่าผมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งผมสนับสนุนเขารักเขาและพวกเราหวังว่าจะได้พบกับเขาที่นี่เร็วๆนี้ทั้งกลุ่มอยู่เคียงข้างกับเขาอยู่เสมอซึ่งเหตุผลส่วนตัวเนี่ยก็คาดว่าเดาไม่ยากอาจจะเป็นเรื่องของการเสียชีวิตอะไรลักษณะแบบนั้นนะฮะแต่ว่าในสื่อเมืองนอกเนี่ยพอเป็น personal reason บางที่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติอะไรแบบนี้ขณะเดียวกันโรซิเนียพูดถึงการเจอกับอาร์เซนอลในเลกที่2ครับความจริงก็คืออาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมเต็งพวกเขานำอยู่1ประตูและได้เล่นในบ้านดังนั้นพวกเขาจึงคาดหวังจะผ่านเข้าสู่รอบชิงให้ได้เราต้องพยายามเต็มที่และให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จากนั้นมาหวังว่าครึ่งหลังจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในการพลิกสถานการณ์ นอกจากนี้พูดถึงโปรแกรมที่มันเตะถี่นะครับเขาบอกว่าการพูดถึงสิ่งที่อาร์เซนอลหรือมิเกลเตต้าทำหรือไม่ทำนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผมกังวลสิ่งที่ผมกังวลก็คือการพักผ่อนครับเราต้องฟื้นฟูร่างกายเกมวันอังคารจะเป็นเกมที่หนักหน่วงมากและผมต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับเกมนั้น ขณะเดียวกันก็พูดถึงว่าถ้าทีมหากเข้ารอบ final ได้เขาบอกถ้าเราได้เข้าชิงชนะเลิศมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสโมสรฟุตบอลเชลซีที่เราได้เข้าชิงมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมครับผมจะพิสูจน์ให้เห็นในเวลาต่อมาว่าผมคู่ควรหรือไม่แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดถึงเป็นอันดับแรก ขณะเดียวกันนะฮะสื่อไปถามว่า11ตัวจริงในทีมที่จะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ย จะมีผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมไหมผมไม่มี11ตัวจริงที่ดีที่สุดครับผมไม่เคยมีเลยในทุกสโมสรที่ผมทำงานด้วยเพราะอะไรเลยนะครับเพราะความต้องการทางด้านร่างกายคุณจำเป็นต้องมีขุมกำลังเสมอ ขณะเดียวกันก็อัปเดตเรื่องราวของยอร์เกนเซ่นก็บอกว่าเขาใกล้จะฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับและหวัง ว่าจะเป็นเกมกับอาร์เซนอลหรือในเกมถัดไป นอกจากนี้ก็อัปเดตเรื่องราวของอาการบาดเจ็บกิตเทนนะครับก็บอกว่าน่าเสียดายที่กิตเทนมีการบาดเจ็บที่ hamstring ผมไม่ทราบว่าการบาดเจ็บรุนแรงแค่ไหนมันเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับเขาจริงๆครับเพราะผมอยากให้เขาลงเป็นตัวจริงและอยากให้เขาแสดงฝีมือออกมาหวังว่าการบาดเจ็บจะไม่ร้ายแรง นอกจากนี้โรซิเนียก็ยังชื่นชมเอนโซแล้วก็ฟอร์มของทีมครับผมคิดว่าลูกทีมของผมอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วรวมถึงนักเตะที่ได้แชมป์มา2รายการเมื่อปีที่แล้วพวกเขาสามารถเล่นในเกมใหญ่ๆได้พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีในนัดสำคัญและเกมวันอังคารนี้จะเป็นเกมที่สำคัญอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันนะครับเลียมโรซิเนียก็ชมความขยันของเอนโซ เฟร์นันเดสครับเขาบอกว่าเอนโซมีความสามารถทางร่างกายที่หาตัวจับได้ยากซึ่งถือเป็นพรสวรรค์เลยนะครับเขาสามารถฟื้นฟูร่างกายได้เร็วมากและถ้าดูจากข้อมูลของเราเนี่ยระยะทางที่เขาวิ่งในสนามนั้นถือว่าอยู่ในระดับท็อปสุดๆรวมถึงคุณภาพและการเป็นผู้นำที่เขามอบให้กับทีมผมมีความสุขจริงๆครับที่ได้ทำงานร่วมกับเขา ส่วนข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับโอ้โหฟังกันไปแบบยาวๆเลยครับเริ่มมาที่เอาของเชลซีก่อนแล้วกันมีการยืนยันเป็น Official อันนี้อย่างเป็นทางการนะครับว่ามามาดูซาเนี่ยเดินทางกลับมายังเชลซีแล้วหลังจากยกเลิกสัญญายืมตัวกับทางสตาร์บุกนะครับอันนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกัน สลับขั้วไปก็คือทางด้านของ อารอนอัลเซมิโนก็ยืนยัน Official อย่างเป็นทางการก็ย้ายไปอยู่กับสตาร์บุกด้วยสัญญายืมตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีกองหลังเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นก็คือมามาดูซานะครับแน่นอนเชลมี่ชักเก้เมื่อวานนี้เนี่ย here we go ไปแล้วก็ไม่ได้ชักเก้แล้วกลายเป็นว่าเชลซีดึงนักเตะที่ปล่อยยืมกลับมานะครับยืนยัน Official แล้วนะฮะสำหรับมามาดูซานะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจมีรายงานว่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยเซ็นสัญญาร่วมทีมเฟเนบาเช่ด้วยค่าตัว5ล้านยูโรกองเต้เดินทางกลับยุโรปเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึกฟุตบอลโลกนะครับก็ย้ายมาอยู่กับเฟเนบาเช่ส่วนดีลความวุ่นวายของอักเซลดิซาซี่เนี่ยฟราบิชฮอกินรายงานนะครับอันนี้อัปเดตตอนประมาณตี 3บ้านเราอักเซลดิซาซี่กำลังเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อเซ็นสัญญากับเวสต์แฮมค่ายืมเนี่ยอยู่ที่2ล้านยูโรโดยกองหลังรายนี้จะย้ายไปแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล แต่ในขณะเดียวกันนะครับหลังจากมีข่าว เรื่องของดิซาซี่ปรากฏว่านะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับ มีการเปิดเผยครับว่าดีลของดิซาซี่เอานี้ผมอัปเดตจากสกายสปอร์ตตอนช่วงตี 3บ้านเรานะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นไปติดตามในเพจแล้วกันเขาบอกว่าดิซาซี่เขารับการตรวจร่างกายแล้วแต่ดีลนี้อาจจะล่มครับเนื่องจาก นักเตะเนี่ยมีข้อเรียกร้องส่วนตัวซึ่งไม่รู้ว่าข้อเรียกร้องอะไรนะฮะแต่ว่าสุดท้ายดีลอาจจะล่มนะครับขณะเดียวกันนะครับข่าวอื่นที่น่าสนใจอัปเดตให้แล้วกันนะฮะก็มีสโต๊กซิตี้เซ็นสัญญาคว้าตัวออโต้อัมปาครับนักเตะจากเชลซีแบบถาวรด้วยค่าตัว3ล้านปอนด์ขณะที่ดาบิดดาโตรโฟฟาน่าครับย้ายไปสตาร์บุกเหมือนกันนะครับด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้จาคอบซินเบิร์กรายงานว่าเชลซีปฏิเสธข้อเสนอจากพาเลสที่จะยืมตัวจอชอาชิมปงครับทางเชลซีไม่มีความประสงค์ที่จะปล่อยตัวกองหลังรายนี้ออกไป ส่วนเดลี่เมลรายงานว่าเชลซีไม่ได้กลับไปหา จาโคโบรามอนหรือมาโกเซเนซี่นะครับเพราะความต้องการตัวในทั้งสองคนนั้นเนี่ยไม่มากเท่ากับที่มีต่อเชเนมี่ชักเก้เชลซีจะทำการประเมินสถานการณ์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ ที่เหลือข่าวอื่นก็มีชองฟิลิปมาเตต้าครับจะไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานหลังจากเข้ารับการตรวจร่างกาย2รอบในวันนี้ก็คาดว่ามีการตรวจร่างกายไม่ผ่านเห็นเขาบอกว่า เคสของมาเตต้าเนี่ยน่าจะมีปัญหาการเจ็บเดิมๆนะครับปรากฏว่าตรวจไม่ผ่านเฉยเลยนะครับที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าคาริมเบนเซม่าเนี่ยตกลงย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับบรรลุข้อตกลงกับซิตี้ในการยืมตัวคาวินฟิลิปมาร่วมทีมนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมขออนุญาตข้ามบทสัมภาษณ์ของเอนโซ เฟร์นันเดสที่พูดถึงการย้ายมาร่วมทีมเชลซีหน่อยนะฮะแกบอกความจริงก็คือผมภูมิใจกับช่วงเวลา3ปีที่นี่มากเพราะผมย้ายเข้ามาในช่วงที่สโมสรกำลังเจอกับความยากลำบากมีการเปลี่ยนแปลงมากมายแถมโค้ชก็ผลัดหน้าผลัดกันเข้าออกไม่หยุดแต่ตอนนี้ผมมีความสุขกับทิศทางในสิ่งต่างๆที่กำลังเดินไปครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนโค้ชไปเมื่อเร็วๆนี้แต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้เสมอครับผมพยายามปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่ทีมต้องการในทุกขณะเพื่อช่วยสโมสรให้ได้มากที่สุดผมทุ่มสุดตัวในทุกวันครับเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมผมรู้สึกว่าผลงานส่วนตัวของผมกำลังไปได้สวยและหวังว่าเราจะจบฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าแชมป์ในการได้ถ้วยรางวัลสักใบ2ใบนะครับอันนี้คือความเห็นจากเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับส่วนข่าวอื่นๆเดี๋ยวผมอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับก็เท่ากับยืนยันนะฮะดาโตโฟฟาน่าไปอยู่สตาร์บุกสัญญายืมตัวอารอน อัลเซมิโนสัญญายืมตัวนะครับแล้วก็เชลซีดึงมามาดูซากลับมาก็ถือว่าเป็นตลาดที่อาจจะค่อนข้างเงียบเหงาพอสมควรส่วนเรื่องของอักเซล ดีซาซี่อย่างที่ย้ำนะครับว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าช่วงท้ายตอนเราหลับกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะเจมี่คาราเกอร์ครับล่าสุดมีให้สัมภาษณ์ครับมาอีกแล้วฮะเขาบอกมีการวิพากษ์วิจารณ์มากมายเกี่ยวกับการใช้เงินของเชลซีแต่พวกเขาทุ่มเงินก้อนใหญ่ไปกับกองกลางและมันคุ้มค่าทั้งเอนโซและไกเซโดอันนี้ถือว่าพูดค่อนข้างดีนะสำหรับทางฝั่งของ เจมี่คาราเกอร์นะครับหลังๆเริ่มโดนแล้วนะฮะเริ่มโดนต้องโดนบ้างนะฮะไม่โดนไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยอีกคนหนึ่งที่เราปล่อยออกไปก็คือตั้งแต่ข่าวแต่เมื่อวานก็คือไทริกจอชที่ไปอยู่กับเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวนะครับที่เหลือผมขออนุญาตอัปเดตตลาดซื้อขายกันแบบเรียลไทม์เลยนะฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ดีลส่วนใหญ่ก็ เอาตรงไม่ค่อยดีลใหญ่มากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นดีลค่อนข้างจะเล็กนะฮะ ถ้าสรุปสำหรับเชลซีนะฮะแฟนๆอาจจะเอ๊ะช่วงท้ายพี่ปาล์มสรุปให้หน่อย ก็ดึงตัวเข้ามาคือมามาดูซานะเรียกตัวมาจากสัญญายืมตัวส่วนปล่อยเนี่ยเคนดี้ปาเอสปล่อยยืมนะครับ มาไปอยู่ลิเวอร์เพลทนะครับมีอารอน อัลเซมิโนไปอยู่สตาร์บูกแมทเทียสอามูกูกับอะไรนี้ฮะที่ย้ายไปนะ ก็แมทเทียสอามูกูตั้งแต่ตอนนั้นแหละนะครับเคนดี้ปาเอสนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ไปอยู่กับลิเวอร์เพลทนะก็เล่นไม่ได้นะฮะสุดท้ายก็ต้องไปนะครับ ที่เหลือก็ มีอแลงแซงแม็กซิแมงครับย้ายมาอยู่กับลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เล่นอยู่กับคลับอเมริกาเพียงแค่6เดือนเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเนี่ย ข่าว แอตเลติโกมาดริดครับคว้าตัวโรดริโกเมนโดซาจากเอลเช่มาร่วมทีมเป็น here we go ครับ16ล้านยูโรนะครับ มี ข่าวอื่นๆเบนเซม่าเรียบร้อยกับอัลฮิลาลนะครับแล้วก็มี โอ้ข่าวเร็กซ์แฮมอะไรพวกนี้ข้าม นะฮะ คริสตัลพาเลซลืมเลยฮะก็ ตกลงได้ตัว ทางดาวไวแม็กนิวจากเอเวอร์ตันมานะครับค่าตัว20ล้านปอนด์นะฮะ ก็จบเรียบร้อยนะฮะดีลนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ย ยูเวนตุสครับได้เอมิลโฮมครับเป็นสัญญายืมตัวจากโบโลญญาออปชั่นซื้อขาด15ล้านยูโรนะครับ แล้วก็มี ดีลอื่นๆนี่ถ้าดีลเล็กผมขออนุญาตข้ามนะฮะ ขออนุญาตข้ามเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะ ไม่มีข่าวใหญ่สำหรับการซื้อขายนักเตะเท่าไหร่ทำใจนิดหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีเพิ่มนิดเดียวโอ้โหจะจบก็ไม่จบนะฮะมีคาราเกอร์ออกมาพูดถึงครับบอกว่าเขาพูดถึงเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดใน Premier League นะครับ แล้วก็คาราเกอร์ก็ออกมาพูดถึง เกี่ยวกับแผนการเล่นของเรียมโรซิเนียด้วยเขาบอกว่า มีการประเมินเขากล่าวว่าเรียมโรซิเนียมีการประเมินตัวเองที่ค่อนข้างต่ำไป นะเขาบอกว่าการพลิกกลับมาชนะเวสต์แฮมไม่ได้ขึ้นอยู่กับแท็กติกของเขาคาราเกอร์แสดงเห็นว่าผู้เล่นสำรองลงมาแล้วเป็นอย่างไรโรซิเนียก็เปลี่ยนแผนจาก 3-2-6 ไปเป็น 2-2-6 เพื่อช่วยเพิ่มผู้เล่นในพื้นที่เกมรุกมากขึ้นในการทำประตูนะครับอ่ะก็นี่ทั้งหมดคือข่าวครับขอบคุณมากๆครับอาจจะยาวหน่อยแต่ฟังกันเต็มที่ช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ